สวัสดีค่ะ สวัสดีและสวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ที่เก่าเวลาเดิมแต่ชุดไม่เหมือนเดิม อันนี้ชุดแบบเรียบๆง่ายๆนะคะทุกท่านค่ะ เรียบง่ายจะใส่ทุกวันศุกร์หรือว่าในเทศกาลอะไรก็ได้แบบสบายๆนะคะ ราคาไม่แพงด้วยนะ ไม่แพงอันนี้สัญญาว่าไม่แพงเลย อันนี้ไม่เกิน700 บาทนะคะชุดนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนด้วยมิตรไมตรีอันดีงามนะ ตื่นมาต้องมี3 อนะคะ ออกกำลังกายอารมณ์ อาหารนะคะคือนะ <coughs> ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปนะ ไม่ต้องเก็บอะไรมาคิดมาใส่ใจนะ ใครอยากไปก็ไปแค่นั้นแหละโนสนโนแคร์ ถือว่าเราศีล มาครบกันแล้วแหละเขาให้เราพวกเรามาแค่นั้นจบนะคะทุกท่านค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ อะไรเสียงอะไรแป๊บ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 เนาะขอบคุณนะคะ ขอบคุณแล้วขอบคุณค่ะ EP ที่2นะคะ มาพบมาเจอกับบ้านเล็กแม่พวงแก้วเช่นเคยนะคะ อีกนิดเดียวนะคะ ทุกท่านค่ะ จะสู่เป้าหมายแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ กราบขอบ